อืม เปลือกอยู่ อันนี้เขาเรียกอะไร แกะหมวกครับแกะหมวก แกะหมวกทุเรียน วันนี้พาเพื่อนๆมา ชมทุเรียนที่ว่ากำลังแกะหมวกครับผม อืม แกะไม่หมดดี บางอันมันมามันบานที่หลังก็แกะ แกะไม่หมด ต้นนี้ยังเหลือเพียบเลยไม่ได้แกะ โอ้โหร่วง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  นี่ครับแกะไปมันก็จะเป็นเนี่ย มันจะพ่นยาง่าย มันแรงมันเข้ายาก ถ้าไปแกะมันแรงเพี้ยอะไรมันเข้าง่าย ก็มีร่วงบ้าง เห็นไหมเนี่ย นี่ยังไม่ได้แกะเลย วันนี้พาเยลลี่พาเที่ยว <laughs> เยลลี่พาเที่ยว ว่างๆว่างๆวันเด็กวันเด็ก นี่ครับ ลูกเริ่มโตแล้วนะ ลูกเริ่มโตแล้วเริ่มโตแล้วเริ่มโตแล้ว ตัวนี้ดกมาก ตัวนี้ดกมาก ครับผม เยลลี่เดินต่อแล้ว จะมาดูต้นนี้ข้างใน นี่ครับ แกะยังไม่หมดเลย ร่วงก็ไม่ร่วงด้วย มันเยอะเกินมันก็ร่วง เยลลี่มาเลยเยลลี่เลย เยลลี่มาเป็นเพื่อนหน่อยแล้วคนเก่งคนเก่งมาเป็นเพื่อนหน่อยแล้ว อืมนี่คือเสาอันนี้นะครับผม เสาพริกไทย แต่ก่อนก็ปลูกพริกไทยนะ แต่ก่อนปลูกพริกไทย พริกไทย เป็นโรคก็เลย หันมาปลูกทุเรียน เนี่ยต้นนี้ สวยพอใช้ได้เนาะใช้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่แต่ลูกยังไม่ค่อยโต อืมต้นนี้คือ ต้นนี้คืออลังการงานสร้าง มากๆตัวนี้ ครับพ่นยาไปรอบหนึ่งแล้ว ดูใสขึ้นเลย พ่นยาไปรอบหนึ่งดูใสขึ้นเลย ถ้าโตอีกหน่อยก็แต่งลูกได้แล้วครับ นี่ก็แต่งลูกอีก อย่ารีบไปอย่ารีบไป อย่ารีบโอ้โหแดดวันนี้แดด แดดแต่ว่ากลางตอนเย็นนี่หนาวหนาว แดดหลอก เนี่ยต้นนี้คือ ตัว ดกอยู่ครับดกอยู่แต่ลูกเล็กไปหน่อย เล็กไปหน่อย ไปแล้วเยลินไปแล้วไม่สนใจใครเลย บอกให้มาเฝ้าหน่อยไปเฝ้าเลย บอก เยลลี่เดินเป็นเพื่อนหน่อยแล้วเยลลี่ทำงานหน่อยนะ เดินเป็นเพื่อนหน่อยครับผม เยลลี่มานี่แล้ว เยลลี่ เดี๋ยววันหลังจะพาเพื่อนๆไปดู เขาแต่งกัน เดี๋ยวไป ไปตอนเขา เผลอๆแล้วไปแอบถ่ายกัน ตอนนี้ไม่มีใครอยู่บ้านกันเลยต้องเฝ้าบ้าน เขาไปกันหมดเลย วันนี้ก็มีงาน ปล่อยให้เฝ้าบ้านอยู่คนเดียว ไม่มีอะไรทำเออก็มาถ่ายเพื่อนๆดูๆกัน เยลลี่มานี่เร็วเยลลี่เร็ว มันเพิ่งให้น้ำไปตอนเช้านี่เองครับเนี่ย เปียกอยู่ โอ้ต้นนี้สวยมากเลย นี่สวยต้นนี้สวยต้นนี้สวย เนี่ยก็ทายาไปส่วนมากก็จะเป็นโรคนะครับ โคนเน่าหรือว่ามอดมอดกิน มอดกิน ทายาดักไว้เลย เนี่ยตัวนี้สวย สวยอยู่สวยอยู่ ก็มีครับต้นที่ไม่ออก ต้นนี้ออกก็มีเยอะ โชว์ผลงานหน่อยเนาะ อุตส่าห์ทำมา ให้นงให้น้ำมาโอ้โชว์ผลงานหน่อย ไอ้ตัวนี้ข้างบนไม่ค่อยมีเลย มีอยู่กิ่งล่างกิ่ง อันนี้ป่าเล็กครับ ดูผลงานของป่าเล็กสักหน่อย นี่ ดกอยู่เนาะดกอยู่เนาะตัวนี้เด็กอยู่ดก อืม ตอนนี้ก็พอมีอยู่ นี่ครับสระ สระน้ำที่ถ่ายมาจาก อ่างใหญ่แล้วก็ มาถ่าย ถ่ายไว้อ่างน้ำนี่แล้วก็ ไว้รดเนี่ยครับต้นทุเรียนใหม่ วันนี้แค่นี้ก่อนครับผม